ซีบีชระโนดเปิดใหม่ครับท่าน ผู้ชมครับผมกำลังยืนอยู่หน้าร้านอาหาร และก็กาแฟซีบีชนะครับ ผมยืนอยู่กับเจ้าของร้าน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับซีบีชระโนดครับ
อาหารหลักร้อยวิวหลักล้านค่ะ
อันนี้ไปส่งให้ใคร
ข้างบนค่ะ
อ๋อที่พี่เขาสั่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคนี่คือการอาหารอะไร
ข้าวผัด
ข้าวผัดปู ทั้งสองจานเลยใช่ไหม โอเค ขอบคุณนะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
โซนข้างบนนี้จะเป็นห้องแอร์ ก็น่ารักดีนะครับ
สงสัย
สั่งอะไร
ได้ข้าวผัดปูแน่ ก็เขามีเมนูไม่เยอะ
โอเค โอเค สั่งแล้วยัง
จ้ะ
โอเคเดี๋ยวสั่งแล้วกันนะ
กำลังจะสั่ง จ้ะ เมนู
นี่ชาเขียวมัทฉะค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะจะเป็นชาเขียวมัทฉะแล้วก็เป็นสูตรของทางร้านค่ะ
จ้า ขอบคุณนะคะ
นะคะ
เดี๋ยวมัทฉะนะคะ
มาจากไหนกันครับ
อ๋อมาจากท่าบอนค่ะ
ท่าบอน
ค่ะ
ทำไมถึงมาที่นี่
ก็เห็นในรีวิวว่าร้านเปิดใหม่
ร้านเปิดใหม่
ระโนดก็เลยแบบสายคาเฟ่อยู่แล้วค่ะก็เลยแบบมา
ชอบบรรยากาศตรงไหน
ทะเลติดทะเลค่ะ
ติดทะเล คนนี้คนนี้คนนี้
ค่ะสวัสดีค่ะ
ชอบอะไรที่นี่
ชอบวิวค่ะ กับแสงและก็คอนเทนต์ของร้านดูสวยดีค่ะ
หมายถึงว่า
น่าจะเป็นคือสาย
อาคาร
photo ค่ะ ชอบถ่ายรูป
อ๋อ พิกัด
พิกัดก็เราจะอยู่ในหาดละวะนะครับติดกับ วัดหัวละวะเลยใกล้กันนะครับ
มีเบอร์โทรศัพท์ไหมครับ
เบอร์โทรศัพท์ตอนนี้ทางร้านยังไม่มีนะครับ
ไม่มี มีอะไรบริการบ้าง
ในส่วนของทางร้านก็จะมีชากาแฟ แล้วก็จะเป็นน้ำผลไม้เป็นน้ำไซรัปผลไม้นะครับ
น้ำผลไม้ ครับ
แล้วก็จะมีอาหารเราก็จะมีอาหารเป็นอาหารจานเดียว
อืม
อาหารทะเล
ครับ
แล้วก็จะเป็นพวกอาหารพื้นบ้าน
ครับ
ที่จะมีเป็นเฉพาะแต่ละวัน แล้วแต่ว่าวันนั้นจะมีเป็นอาหารพื้นบ้านชนิดไหน
อ่า
โอเคค่ะ
อืม
อาหาร
หน้าตาโอเค
หน้าตาน่าทานค่ะเดี๋ยวต้องลองชิมก่อนเนาะ
อือฮึ อ่า
ค่ะ
ส่วนน้ำอร่อยค่ะ
น้องบอกวิปครีมผ่าน <chuckles>
สุดท้ายท้ายสุด ขอบพระคุณที่ติดตาม แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ว่าท่านอยู่ที่ไหนดูจากที่ไหน แล้วก็ชอบไม่ชอบอย่างไร วันนี้ลาไปก่อนครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ